ผู้ปูเรียงสินสอดเริ่มต้นการปูเรียงสินสอดด้วยการนำผ้าทองมาวางเป็นพื้นเป็นฐาน เป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้มีทรัพย์สินเงินทองเป็นพื้นเป็นฐาน เรียกได้ว่าต้นทุนดี จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำไม้มงคลมาวางเรียงประกอบไปด้วย ใบเงินใบทองใบนาค ใบเงินใบทองใบนาคนั้นหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองที่นำมาปูเรียงในวันนี้ ผู้ใดนำไปใช้ก็เพิ่มพูน ผู้ใดเก็บเอาไว้ก็งอกเงย เรียกได้ว่าเพิ่มพูนงอกเงยมากมายล้นเหลือ ใบเงินใบทองใบนาคเป็นภูมิปัญญาที่ลึกล้ำเป็นปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งของบรรพชนไทย บรรพชนไทยทำอะไรไม่มั่วนะคะล้วนมีความหมายในเชิงอำนวยอวยพรทั้งสิ้น จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำพลูมาเรียงพลูเรียงมีความหมายถึงการเรียงญาติเรียงพี่เรียงน้อง วันนี้เจ้าสาวจะได้รู้ว่าใครบ้างที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกับเจ้าบ่าว จะได้ให้การดูแลต้อนรับได้อย่างถูกต้อง และตัวเจ้าบ่าวเองจะได้รู้ว่าใครบ้าง ที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกับเจ้าสาว จะได้ให้การดูแลต้อนรับได้อย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะภูเรียงนั้นมีดอกรักอยู่ด้านบนหมายความว่าการเรียงญาติในวันนี้จะเป็นการเรียงร้อยกันด้วยความรักนั่นเองค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะนำหมากมาวาง หมากเป็นยาสมานแผลของคนโบราณ สมัยก่อนคนโบราณมีดบาดมือจะปาดยางหมากมาป้ายแผล นานเข้าแผลนั้นก็หายไป มีความหมายว่าในอนาคตหากมีการผิดพลาดล่วงเกินทั้งสองคนจะต้องพร้อมที่จะให้อภัยกัน ให้อภัยกันนั้นไม่ใช่ให้อภัยกันครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ การให้อภัยกันในวันนี้จะเป็นการให้อภัยกันไปชั่วชีวิตค่ะ ภาคเหนือของประเทศไทยมีต้นสักเยอะ เราก็ไม่ได้มีขบวนต้นสัก ภาคใต้ของประเทศไทยมีต้นยางเยอะ เราก็ไม่ได้มีขบวนต้นยาง ยังคงมีขบวนขันหมากเอกอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย หมายความว่า บรรพชนไทยให้ความสำคัญกับการให้อภัยในการครองรักครองเรือนสูงที่สุดค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะนำธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท มาวางในชั้นที่หนึ่งธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท เป็นธนบัตรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตระกูลธนบัตรไทย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเจ้าบ่าวกำลังจะบอกกับเราทุกคนว่าเขานั้นให้ความสำคัญกับงานมงคลสมรสในวันนี้ ให้ความสำคัญกับเครือญาติทั้งสองฝ่าย รวมถึงให้ความสำคัญกับเจ้าสาวของเขาสูงที่สุดอีกด้วย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวด้วยค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะปูเรียงสินสอดในชั้นที่หนึ่งบรรจบกันไม่มีช่องโหว่เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเจ้าบ่าวเลือกภรรยาถูกคนแล้วคุณเซียนนะคะ เพราะหน้าที่ในการหาเงินเป็นของสามี หน้าที่ในการเก็บเงินเป็นของภรรยา บ้านนี้สามีหากินเก่ง ภรรยาก็รู้จักเก็บเงินเก็บทองเก่งมากๆอีกด้วย ไม่มีช่องออกเลยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเซียนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะผู้ปูเรียงสินสอดจะปูเรียงสินสอดเป็นชั้นที่สองหมายความว่า เป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ มีโชคมีชั้นสองชั้นสามชั้นไม่รู้จบค่ะ ผู้ปูเรียงสินสอดยังปูเรียงสินสอดเป็นรูปใบพัด หมายความว่าเป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆกับคำทำนายนี้ด้วยค่ะ เมื่อวางเป็นแผ่นแล้วก็จะได้วางเป็นปึก หมายความว่าครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะคะ นับจากวันนี้ก็จะมีแต่ความเป็นปึก เป็นแผ่นตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆกับคำทำนายนี้สักครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้นำทองมากอง หมายความว่าลูกหลานว่านเครือที่เกิดจากเขาทั้งสอง นับจากวันนี้ก็จะอยู่บนกองเงิน กองทองแบบนี้ตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ คุณเซียนคะ ถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วดีขนาดนี้ดีไปถึงชั่วลูกชั่วหลานแต่งไปนานแล้วเนาะค่ะขอบคุณค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ